วันนี้หมาสั่งอะไรไม่ใช่หมาวันนี้หัวหมาสั่งอะไรต่างหากวันนี้มีสี่กล่องเลย
กี่กล่องนะครับ
ใช่ครับ นี่คือกรรไกรซิกแซกนะครับ นี่ซิกแซกแบบนี้เลย
<laughs> มันจะตัดขาดเหรอ นั่นไงป้าว่าแล้วมันตัดไม่ขาด
ทำไมกรรไกรนี้ไม่แหลมเลย
เขาเรียกว่าไม่คม
ไม่คมเลย หม่าม้าบอกว่ามันแหลมทำไมมันไม่เห็นจะแหลม นี่คือมีดเหรอคะ โอ้
มาป้าตัดให้มา อืม อะไรมาสั่งอะไรมาอีกแล้วกล่องเบลอ
เป็นกระเป๋า อะไรอ่ะ
นั่นสิ
หูฟัง
อะไร ฮะ อะไร หูฟัง
ทำไมหูฟังมาได้เนี่ย
โอ้ <laughs> โอเคเอามาดูสิ หูฟังอะไรเนี่ย
หูฟังของเล่น หูฟังมีสีหลายแบบ
ของใครของคอปเตอร์เหรอหูฟังเด็กเหรอ
หูฟังผู้ใหญ่
อ๋อมีตั้งหลายสีคอปเตอร์ได้สีอะไรสีฟ้า อ่ะเปิดดูข้างในกัน เปิดดูเลยไหมหรือว่าเอาไว้ก่อน
เปิดดูเลย
เปิดดูเลยนะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเอาเปิดอย่างนั้นเหรอ อ๋อไม่ใช่นี่มันเปิดตรงนี้นี่ ปึ๊บอ่ะ
หูฟัง
โอ้แกะไม่ออก
นั่นสิแกะออกได้ยัง
อืม
แกะออกได้ยัง
อ่าได้แล้ว
ออกได้แล้ว ได้สักที แบบนี้แต่หากต้องแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มีกระเป๋ามาให้ด้วย
ซื้อมาทำไมเนี่ย
มีที่ชาร์จมาให้ด้วย
อืม
ฉันใช้ต้องชาร์จก่อนแน่
เราไม่มีสายด้วยคอปเตอร์เป็นหูฟังบลูทูธ
ไม่เนี่ย
ไหน
สติกเกอร์
โอ้ สติกเกอร์ เออเดี๋ยวนี้ของเดี๋ยวนี้ของเด็กมันจะมีสติกเกอร์มาให้แปะเนอะรอบที่แล้วกล้องคอปเตอร์ก็มีให้แปะเอาไหนใส่สิ
มันปรับได้ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ ใส่ก่อน เล็กไปเหรอ
อย่าไปแน่
อ่าเดี๋ยวปรับให้
ปรับได้นะหมูมา
นี่ไงดึงตรงนี้ได้นี่ นี่ อ่ะ ปึ๊บ <laughs> เอาไว้ฟังฟังอะไรครับเตอร์คอปเตอร์จะไว้ฟังอะไรครับ
โดเมมอนตอน
จะดูแต่โดเรม่อน
ใช่ มีอะไรให้ฟังบ้างอ่ะ
ไม่มี
เออเออแต่ว่าได้แต่ว่า
แล้วก็มีกล่องอ่ะดูกล่องก่อนดีกว่าดูกล่องดูกล่องลืมเลย กล่องเอาไว้ทำอะไรเนี่ย ไหนดูซิ ปึ๊บ เป็นนี่ที่เก็บหูฟัง
เก็บหูฟังเหรอ
ใช่เออ นี่ ปึ๊บ นี่
ที่ห้อยก็
ไปไปดูกล่องที่สองกันครับ
โอเคครับ
มามาดูอย่างที่สองกัน
ครับ
มาช่วยเปิด จับไว้ หนึ่งสอง ปึ๊บ มันคือ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ดูสิ อะไรอ่ะ หืม หรือว่าของมาม่า
ของหมามานั่ง
ปล่อยมาม่า เดี๋ยวให้มาม่ามาดูดีกว่าเดี๋ยวป๊าป๊าทำมันพัง อะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> คนดูรู้ไหมถ้ารู้ว่าบอกมาดีมันคืออะไรเนี่ย ไอ้นี่เดาไม่ออก ไปเปิดกล่องต่อไปกันครับ
โอเค ปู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 
ไป ฉีกเลยหนึ่งสองสาม
จับ จับจับเขาบอกว่า
อะไรอ่ะ
นี่นะ
มันคืออะไรอ่ะ
เน็กไทเหรอ
อะไร นี่อะไร
ไม่ใช่
มาม่านี่อะไร
ไม่ใช่
ฮะ มามาอย่างสุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
ใช่
หนึ่งสอง สาม
อย่างที่สองจะรู้แน่ๆว่ามันคืออะไรเนี่ย
อืม
เสียยางอะไรเหรอเนี่ย
เออใครที่ดูคลิปคอปเตอร์แล้วรู้ว่ามันคืออะไรก็ บอกนิดนึงนะครับช่วยจับหน่อยสิคอปเตอร์ ฮะ ดอกไม้
ดอกไม้ ชื่อมันชื่อ
ดอกไม้
ชื่อมันทำอะไรอ่ะ
ดอกไม้ อะไรอะเป็นสามอย่างที่ดูไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไปถามมาม้าก่อน อ่ะ
นี่ครับ
ไปแล้ว มีของที่รู้เรื่องอย่างเดียวเองหูฟังนอกนั้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะสี่อย่างมีเนี่ยประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับ
บ๊ายบายถ้าใครดูก็บอกเขามาได้นะคะยายมาบอกเลยนะครับ
บ๊ายบาย เป็นหม่าม้าสั่งอะไรที่แบบไม่รู้เรื่องเลยอะ
ใช่
อะไรเนี่ย บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวป้าเอาไปเครื่องบินก่อนนะ
บินได้เหรอตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้บินได้ไม่มีโควิดตอนนี้โควิดหายแล้ว
หายที่ไหนลูก